พี่
เฮ้ย
บริการไม่เหวี่ยงเข้ามาเลย
บริการไม่เหวี่ยงเข้ามา
เห็นไหม
ไม่พี่เห็นนะพี่
โอ้ตอนนี้ไอ้
เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่
คลิปแล้วเหรอ
อารยธรรมใหม่ part ที่7นะทุกคน <laughs> เอาเลยครับผมหลังจาก part ที่แล้วเราสร้างวีเซนเตอร์ไปนะซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่ามันมีตัวอะไรสักอย่างมันโผล่มาแถวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่มันเป็นสัตว์ประหลาดที่พวกมดใหญ่ๆมันเสกมาพี่แล้วก็ส่วนมากมันจะไม่ค่อยเสกกันหรอกแต่ว่ามันเสกมีกระสุนแบบ
อะไรครับเดี๋ยวเราจะลงไปเหมืองใน EP ที่4ที่เราลงไปขุดเอาเพชรนะจ๊ะที่รอข้างล่างละไป
เร็วจังวะ
นี่ไงพี่จะลงมาตักกับลาวาแล้วพี่ก็ขึ้นไปแค่นั้นแหละเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนเดิมวะเราเปลี่ยน shader นี่มันไม่เหมือนเดิมเลยพี่
<laughs> ไม่เห็นมีเหมือนเดิมหรอก
พี่จะทำฟาร์มแตงโมพี่โอเค
แล้วเอามีบีทรูทด้วยนะเอาบีทรูทไปปลูกให้ผมด้วย
โอเคนะครับผมหลังจากนี้นะครับผมจะเคลียร์ภูเขาตรงนี้ออกนะครับเพื่อแบบว่าเราจะได้เดินสะดวกมากยิ่งขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่อุ้ยด้านล่างทำไมมันมืดขรึมจังวะเปลี่ยน shader ปุ๊บชีวิตกูเปลี่ยนเลย <laughs>
โอเคครับผมเดี๋ยวเราเริ่มมาเคลียร์กันเลยเดี๋ยวทำอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอเคครับผมเราเคลียร์ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วอุ้ยมีคนขึ้นไปข้างบนด้วยว่ะเพื่อนมึงอย่านะมึงอย่านะ
ยอมภาพจากเลย ต้องเช็คผมต้องเช็ค โดดเลยเพื่อนโดดเลย
เฮ้ยใจเย็นโอเคครับผมหลังจากนี้เราจะทำฟาร์มแตงโมตรงนี้นะครับผม
เยี่ยม
เราจะไม่ทำการขุดนะเพราะว่าเราขี้เกียจ เราจะทำการก่อมันขึ้นมาใหม่เลยนะเดี๋ยวทำฟาร์มไว้ใกล้ๆนะครับผมเพื่อแบบว่าให้วิลเลเจอร์ได้มาทำฟาร์มใกล้ๆเลยนะเผื่อในอนาคตเรามาเก็บแตงโมแถวนี้จะให้มันใกล้กันอะไรเงี้ย
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
จะมารอฉันทำไม
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มา
ดวงตะวันลับลานอนไหมพี่
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ
โอ้ยแหลกมันโหลดผีใส่พี่แล้ว นอนกับชาวบ้านนี่แหละชาวบ้านสวัสดีครับไฟหมดแล้วอู้นั่นไงพี่เหรอจ๋าจ๋าจ๋ามันทำ
ทุกอย่างโอเค ซอมบี้ปากโตๆอ่ะพี่เห็นไหม
ใช่มันทำอะไรเราไม่ได้นี่มันเข้ามาไม่ได้นี่
พี่ให้บริการเราจัดการพี่
เรามาทำอะไรตรงนี้วะ
โอ้
เฮ้ย
บริการไม่เหวี่ยงเข้ามาเลย
บริการไม่เหวี่ยงเข้ามามึงอะไรเนี่ยเฮ้ย เอ้า
โอเคพี่ตรงนี้ไม่น่ากลัวเดี๋ยวผมขึ้นไปอยู่ด้านบนดีกว่าเผื่อมันจะได้เห็นเฮ้ยเพื่อนจะรู้ว่านายเจ็บปวดเอาเหล็กไป กูจะซ่อมมึงเองเพื่อนกูไม่ให้มึงตามหรอกเพราะกูยังต้องมีชีวิตต่อไปพี่ซอมบี้ตอดหลังระวัง
อะไรนะเฮ้ยเบงมุมพิษดีว่าโอ้ยเด็กสักขั้น
บอกแล้วระวัง
นอน <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพี่ นี่ไง
หัวเรา
นี่ไง
ได้เนโพไหมได้เนโพไหม
ไม่ได้พี่มันไม่ให้เราเลยโอ้เอาเลยเอาเลยบริการโอ้โหเยอะมาก
โอ้โหพี่เตรียมเหล็กให้เขาด้วยพี่เตรียมเหล็กซ่อมให้เขาหน่อย
ได้เลย
เหล็กก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งมีไหมมีเหล็กไหม
โอ้
เออบวก 25ไป
ย บริการเฮ้ยเฮ้ยมันต่อแถวกันมาเลยเว้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
พี่ โอเค
นั่นแหละเพื่อนสุดยอด
ผมว่าต้องขอ Ender Pearl อ่ะคืนนี้ผมขอ Ender Pearl สัก3ลูกได้ไหม
ได้เอาดิพี่ทำฟาร์มแตงโมแป๊บ
โอเคได้เวลาล่าแล้วอยาก
เฮ้ยเฟี้ยวดีกว่า
เปอร์โครงกระดูกมันทำอะไรได้อยากรู้ว่า creeper โครงกระดูกมันทำอะไรได้อะเฮ้ยด้านหลังนี้ไม่มีอะไรฮะพี่ผมไปสบตากับสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ควรพี่ปิดประตูมันกำลังจะเข้ามาพี่
ไหน พร้อมแล้ว
มาดูที่เข้ามาในบ้านก่อนเข้ามาในบ้านก่อน
โอ้ไม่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 พี่เห็นแล้ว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 ไอตัวดำๆใช่ไหม
เห็นไหม มันคือ nightmare พี่สัตว์ประหลาดที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามันเฮ้ย
ได้เมย์เหรอ อ๋อไอเขียวๆนี่คงไม่ใช่เว้ย
มัน
มันไปแล้ว
เชี่ย
ขนลุกขนลุกขนลุกไม่เคยเล่น minecraft แล้วขนลุกขนาดนี้มาก่อน
มันเป็น Enderman แต่เป็น nightmare ที่สามารถ warp ไปไหนก็ได้ผมจะเป็นเหมือนไอ้อ้วนในหนังสยองขวัญที่มันจะตานก่อน
นอนเถอะพี่ปะ พี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จะไปทำฟาร์มแตงโมพี่
โอเคพี่ทำต่อไปพี่ทำต่อไป
คือรักในการทำฟาร์มจริงๆคนคนนี้เรียบร้อยโอ้โหแสงอาทิตย์มึงขึ้นมาเหมือนมึงไม่เคยขึ้นมาก่อนแบบพุ่งอะไรเงี้ย
ผมว่าเราควรที่จะออกไปสำรวจโลกบ้างนะพี่เพราะว่าอะไรให้น่าตื่นตาตื่นใจเยอะมากเลยนะแต่ก่อนอื่นจะทำอาหารเช้าก่อน
ไม่ ใช่เดี๋ยวพี่ ปลูกแตงโม
สงสัย พี่ฟางยังไม่มีเวลากินอาหารเช้าเดี๋ยวเราเตรียมอาหารพี่ยอดเยี่ยมไปเลย
อุ้ย ผักเราก็เกิดรัวๆเลยพี่สุดยอด
ไหนบีทรูทอะพี่บีทรูทอยู่ไหนอะบีทรูทอยู่ไหนพี่
แวะ วู้ไม่ได้แดกกูหรอกมานี่เว้นมึงอะไรฮะมึงคิดว่ามึงจะย่องมาใส่กูได้อะฮะ
<laughs> มันจะระเบิด
เกือบไปแล้ว metal seed ไหนอะอ๋อเมล็ดอันนั้นน่ะ
ทำไมไม่ปลูกอะพี่
โอ้โหเยอะมากเยอะมาก
ทำไมไม่ปลูกอะปลูกให้หน่อยก็ได้นะปลูกสักครึ่งนึงของไร่นี่
แครอทเยอะมากพี่ต้องเอาแครอทไว้ในนี้ละ
ใช่แค่เรามันเยอะเกินไปพี่เอาเมล็ดอันนี้ออกมาเดี๋ยวผมปลูกก็ได้มันปลูกได้6ต้นเองอะ
พี่ปลูกแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเราออกไปตามหาอ้อยกันเถอะครับผมโอเคออกไปผจญภัยตามหาอ้อยกันดีกว่าทำไมม้ามันช้าจังอะม้าว่ายน้ำได้ไหม
เออไม่ได้นะผมคิดว่าไม่ได้
ลาก่อนเจ้าม้าม้าพี่อยู่ในน้ำนะพี่นะ
โอ้ no
พี่ว่ายน้ำแล้วโอ้สวัสดีครับถ้าลงหมอฉลามกูคงไม่รอดตั้งแต่กูลงน้ำแล้วโอ้ภูเขาอันใหญ่อู้ดาตาโจตาเจออ้อยแล้วหนึ่งอันอู้อ้อยเยอะมากโอ้อ้อยเยอะมากพี่ว่ายน้ำมาแล้วน้องแก้วตาหายใจด้วยปื้อพี่มาแล้วได้อ้อยแล้วอู้อ้อยเยอะมากตรงนี้อู้แถวนี้มี
ได้วินใหญ่ไหม
jungle ด้วยเหรอต้นไม้ jungle นะพี่โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยโอ้โหใหญ่มากเป็นยังไงเนื้อที่เห็นวัวแล้วเสร็จกูแน่กูจะโซยมึงไงดี กระโดดโอ้ยมึงก็แหลกตอนกูกระโดดพอดีเนาะไหนอยู่ไหนวัววัวอ้าวมึงหลบไปนี่
เยี่ยมไปเลย อ๋อพี่มีแตงโมใช่ไหม
คิดว่าจะรอดเหรอ ฮะพี่ปลูกละ
บล็อกน้ำแข็งนี่เราเอาจากไหนคือบล็อกน้ำแข็ง
ก็ไปเอาน้ำแข็งไงตรงที่น้ำแข็งเลยพี่ได้หนังกลับไปบ้านด้วย
ผมจะทำไอศ มันทำไอศครีมได้ด้วยพี่ <laughs>
เอานี่ไงนี่ไงพี่น้ำแข็งบอกน้ำแข็งอยู่ตรงนี้นี่
แต่ อยู่ข้างๆมันนะใช่มันอยู่ตรงนั้นนะเยอะๆเลยก็ได้บล็อกน้ำแข็ง
เฮ้ยแล้วพี่เอาหมาไปเลี้ยงด้วยนี่มีหมามีหมาโอ้โอ้แหลกแหลกแหลกสุดยอดความแหลก หนึ่งตัวได้แล้วหนึ่งตัวพี่เอาไหมบล็อกน้ำแข็งอ่ะพี่จะขุดไปให้
อือฮึ เอา
ถ้าขุดได้นะโอ้โหโอ้โหแหลกสุดๆพี่โอ้ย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 แหลกแหลกแหลกอะไรเนี่ยการ์ดจอระเบิดโอ้ไม่ได้ว่ะพี่ มันทุบแล้วมันแตกเลยโอ้ไม่นะมันกลางคืนแล้วพี่รีบกลับบ้านดีกว่าทุกคน
กลับเพราะข้างนอกมันอันตราย
ไม่ไหวทุกคนไม่ไหวผมไม่ไหวจริงๆผมขอใช้คำสั่งนี้
เพราะ ข้างนอกมันอันตราย
โอเคผมกลับมาแล้วทุกคนวู้กว่าจะกลับมาได้มีหมามาด้วยนะพี่อุ้ยพี่ยังแหลกไม่หายเลยพี่ยังแหลกไม่หายเลยโอเคเรียบร้อยพี่วู้
หมาอะไรวะ มันแหลกเพราะอะไรวะ มันแหลกเพราะอะไรวะ
มันแหลกมันมีทุกอย่างมารวมกันไงพี่มันก็เลยแหลกอุ๊ย ไม่ไงโอ้โอ้ย
สวบหน้า
มันวาร์ปมันวาร์ป
เนซอมบี้เดี๋ยวผมไปเอา
เฮ้ยนี่ไงพี่แตงโม ว้า
เฮ้ย
วถูกโก
กูอยู่ด้านหลังกูโดนตีได้ไง
นั่นมันอะไรนะนั่นมันอะไรนั่นน่ะ
เดี๋ยวพี่ ผมถามหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดขึ้นจากอะไรโกเลมมันอยู่ตรงไหนมันอยู่บนหลังคาบ้านมาตี
ใช่มันลงมาพี่ไปต่อยชาวบ้านใช่ไหม
ไม่ผมยิงมันก่อนหน้านั้นหนึ่งนัดอะ
เออนั่นแหละ
นัดเล็กๆพี่แต่มันต่อยนัดบักใหญ่เลยพี่
เฟี้ยวเลยพี่โอเคพี่ได้ มาแล้วพี่ได้อ้อยมาแล้วลงไปลูกลงไปลงไปเออสวย
แน่นอนพี่ทุกอย่างมัน ไม่สมบูรณ์
เดี๋ยวเอาหมาไปไว้ตรงนี้ดีกว่าหมาไว้บีเซนเตอร์ดีกว่าเออ
โอเคพี่บล็อกอาชีพอยู่ไหนเอามาให้ผมหน่อยผมจะล่อ
เฮ้ยพี่เปิดประตูไว้มันก็ออกไปหมดดิเอาไม่เป็นไรตอนค่ำเดี๋ยวมันก็เข้ามาไหนหมามึงขึ้นมานี่มึงขึ้นมานี่ไอหมาโอเคมึงนั่งนี่แหละอ๋อ
ในบล็อกอาชีพอยู่ไหนขอบล็อกอาชีพหน่อยผมจะล่อมันสักสองตัวขอสอง
มันอยู่ อันนี้ไง ไป เรามาดูกันสิว่านายพีจะสามารถสู้กับโกเลมได้หรือไม่ ดูกันนะครับ
มึงอย่ายืน ไอ้ชาวบ้านมึงบังตัวเลยเหมือนเพื่อนและอันนั้นคืออะไรวะจัดการคน support ก่อนเลย
<laughs> อายา เอา
เฮ้ยเซิร์ฟแม่งระเบิด
วางลาวาโดนตัวเอง เรามาดูกันสิว่า
เอ้า
เอา พี่ฆ่าชาวบ้านเหรอ เอ้า โอ้ทำไม
เร็วมาก
มันกราวขนาดนี้วะ
เร็วมาก อะไรวะ
เดี๋ยวเราเอาระฆังขึ้นไปข้างบนนะครับผมเบื่อแบบว่าติดระฆังเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้คือกลางหมู่บ้านโอเคเอาระฆังมาห้อย วู้นี่ไงชาวบ้าน
เยี่ยมไปเลย
อุ้ยเกือบไปแล้วกูเอาเลยแค่ผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ Minecraft part ที่ 7 ของเรานะครับอาจจะแบบว่าเป็น part สั้นๆเนาะแต่เราก็ได้ปลูกแตงโมแล้วก็อ้อยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
<laughs> จบคลิปแต่เพียงเท่านี
จบคลิป้ไปเท่านี้บ๊ายบายจ้า